สาวน้อยหน้าคมตากลมแก้มป่องมานั่งเม่อมองทอดถอนใจทำไมน้อ สวัสดีครับพบกับช่อง Aik09studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังแนวหัวหน้ากับลูกน้อง เรื่อง หัวหน้าสุดเฮจับลูกน้องเยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสปอยกันดีกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหัวหน้าที่พาลูกน้องไปต่างจังหวัดจากนั้นก็วางแผนให้ตัวเองนั้นได้อยู่กับลูกน้อง2ต่อ2สุดท้ายเธอจะรอดพ้นเงื้อมือจากหัวหน้าคนนี้ได้หรือไม่เราไปชมกันดีกว่าก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Aik09studio ด้วยนะครับ เริ่มเรื่องนะครับเธอคนนี้เป็นนางเอกโอ้โห ขาวโบ๊ะตาโตแก้มป่องถูกใจใครหลายๆคน นี่คือนางเอกของเรา เธอมีภารกิจต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับหัวหน้าเพื่อพบลูกค้า ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าไอ้เจ้าหัวหน้าเนี่ยมันเป็นคนที่บ้ากามมากๆแต่เธอก็เลี่ยงไม่ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งโรงแรมนั้นบังเอิญเหลือเกินเหลืออยู่ห้องเดียวแถมยังเป็นห้องที่ห้องพัดลมอ่ะเพราะห้องแอร์มันเสีย นางเอกก็พยายามโทรกลับไปทางบริษัทว่าขอเปลี่ยนโรงแรมได้ไหม แต่ไอ้หัวหน้ามันวางแผนไว้หมดแล้วโทรไปยังไงก็ไม่มีใครรับ ทำให้นางเอกก็ต้องอยู่กับไอ้หัวหน้าจอมหื่นซึ่งก็เริ่มลวนลามนางเอกซึ่งจริงๆแล้วนะครับนางเอกเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว และทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกันด้วยมันก็พยายามติดต่อไปแต่ไอ้หัวหน้ามันเนี่ยก็พยายามข่มขู่ทุกอย่างบังคับทุกอย่างจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งพัดนั่งวีเพราะแอร์มันเสียไงก็เริ่มร้อนก็ไม่รู้จะทำยังไง หัวหน้าก็ได้ไล่ให้นางเอกไปอาบน้ำบอกรีบไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวจะได้ไปหาอะไรกินกัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันเป็นแผนของไอ้หัวหน้าเว้ยที่จะเข้าไปอาบน้ำกับนางเอก นางเอกแม่งก็เชื่อฟังหัวหน้าอย่างโดยดี จะไม่ให้ยอมได้ไงอ่ะเพราะหัวหน้าแม่งขู่ทุกอย่างขู่จะไล่ออกมั่งขู่จะทำโน่นนี่นั่นมั่งโอ้โหนางเอกก็เลยต้องยอมเชื่อฟังหัวหน้าทุกอย่างแล้วเธอก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไปนั่งในห้องอาบน้ำระหว่างที่นางเอกกำลังอาบน้ำอยู่นั้นหัวหน้าแม่งก็ได้เข้ามา ซึ่งนางเอกก็ตกใจดิตัวเองกำลังเปลือยอยู่แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเธอเอาตัวรอดออกมาได้ หลังจากที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ นางเอกก็ได้มานั่งกินข้าวกับหัวหน้าซึ่งหัวหน้ามันก็แอบใส่อะไรลงไปไม่รู้ ในระหว่างที่นางเอกเผลอพร้อมทั้งยื่นให้นางเอกกินนางเอกตอนแรกจะไม่กินนะแต่หัวหน้าแม่งก็ขู่อีกแหละ จนนางเอกต้องกินกินแก้วแล้วแก้วแล้วจนเนี่ยสภาพอย่างที่เห็นนะดูเองในระหว่างที่ยากำลังจะออกฤทธิ์หัวหน้าแม่งก็ชวนนางเอกคุยคุยทุกเรื่องอ่ะคุยแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงระหว่างนางเอกกับแฟนของมัน จนสุดท้ายแล้วเนี่ย นางเอกก็หมดสติไปสรุปไอยาที่มันใส่นั่นก็คือยานอนหลับหลังจากนั้นทุกท่านก็เดาเอาเองนะครับ1 ชั่วโมงต่อจากเนี้ย ยาว รับรองไม่ผิดหวังนางเอก เธอก็โดนหัวหน้าของเธอจับนอนพลิกนอนหงายจับเอียงซ้ายเอียงขวาจนเขาเสร็จภารกิจแล้วหัวหน้าเธอก็หลับไปส่วนตัวเธอพอตื่นขึ้นมากลางดึกเธอก็พบว่าที่ตัวเธอเปื้อนไปด้วยน้ำกะทิของท่านหัวหน้าเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอก็ไปอาบน้ำแต่งตัวชำระร่างกายแล้วก็กลับมานอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างที่เธอกำลังนอนอยู่นั้นไอ้หัวหน้ามันก็เข้ามาอีกแล้วพร้อมทั้งขู่เธอว่าเฮ้ยถ้าไม่ยอมนะตอนที่เรามีอะไรกันน่ะฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้วทำให้นางเอกก็ต้องจำยอมไปปล่อยเลยตามเลยจากนั้นภาพก็ตัดมาตอนเช้านางเอกกำลังนอนสลบสลายหลับปุ้ยอยู่ไอ้หัวหน้ามันก็เดินเข้ามาพร้อมกับปลุกนางเอกบอกว่าเธอเธอ ตื่นได้แล้วทำไมเป็นคนขี้เซาอย่างนี้เป็นไงเพลียเหรอเมื่อคืนน่ะจัดหนักไปหน่อยไหม นางเอกก็อยากจะถามมึงจัดกูทั้งคืนเนี่ยไม่หนักได้ไงวะ นะไปหาดูฉากทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะครับสุดยอดจริงๆพอนางเอกอาบน้ำแต่งตัวเสร็จกำลังจะกลับไอ้หัวหน้ามันก็เข้ามากอดเลยพร้อมทั้งพูดว่าอู้เธอแต่งชุดนี้แล้วดูเซ็กซี่จังฉันทนไม่ไหวอะ ขอจัดแมตช์ส่งท้ายอีกสักรอบได้ไหมตอนแรกนางเอกมันก็ไม่ยอมหรอก แต่ไอ้หัวหน้ามันก็ขู่อะด้วยเอาคลิปที่มันถ่ายไว้อะมาให้ดูนางเอกก็เลยต้องจำยอมไปแต่ในระหว่างที่กำลังเปิดศึกแมตช์อำลากันอยู่นั้นไอ้หัวหน้ามันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปหาแฟนนางเอกเลย ให้นางเอกคุยกับแฟนของมันระหว่างที่กำลังมีอะไรกันแล้วหนังก็ได้กินเวลายาวไปจนจบเรื่องแล้วหนังก็ได้จบลง อย่าลืมไปหาดูตามวาร์ปนั่นเลยนะครับและก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Aik09studio ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ